ปิด 10 หน่วยงานนะครับที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณปี 69 มากที่สุดมีหน่วยงานไหนกันบ้างมาดูกันครับ ข้อมูลนี้มาจากสำนักงบประมาณสำนักนายกรัฐมนตรีครับเปิดเผยข้อมูลเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในปี 69 นะครับซึ่งมีในส่วนของงบประมาณรายจ่ายนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,780,600 ล้านบาทโดยประมาณ ซึ่งมีการอภิปรายกันตั้งแต่ 28 พฤษภาคมยาวไปจนถึง 31 พฤษภาคม 68 ครับโดย 10 หน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมากที่สุดนะครับไล่มาตั้งแต่งบกลางครับ 632,000 กว่าล้านบาท ตามมาด้วยกระทรวงการคลังครับ 397,000 กว่าล้านบาท กระทรวงศึกษาธิการครับ 355,000 กว่าล้านบาท กระทรวงมหาดไทย 301,000 กว่าล้านบาท กระทรวงกลาโหมครับ 204,000 กว่าล้านบาท กระทรวงคมนาคม 200,000 กว่าล้านบาท กระทรวงสาธารณสุข 177,000 กว่าล้านบาท กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 140,000 กว่าล้านบาท กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 130,000 กว่าล้านบาท และก็กระทรวงแรงงานประมาณ 68,000 กว่าล้านบาทครับซึ่งแนวทางในการจัดสรรงบประมาณเขามีการยึด 6 ยุทธศาสตร์นะครับที่จะดำเนินการก็คือเรื่องของทั้งความมั่นคงนะครับความสามารถในการแข่งขันพัฒนาศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์รวมไปถึงความเสมอภาคทางสังคมการเติบโตคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการปรับสมดุลพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านนายกก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีการจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสมและก็เหมาะกับสถานการณ์ในเศรษฐกิจในปัจจุบันรวมไปถึงร่างงบประมาณนี้เนี่ยผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว แล้วก็ย้ำนะครับว่ารัฐบาลจะพร้อมที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเลย รวมไปถึงข้อเสนอแนะต่างๆที่มีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณนี้ รวมไปถึงข้อท้วงติงเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับ เร็วไวเข้าใจง่ายสวทขบอกครับ